สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุผู้สุคน มื้อนี้แม่สุสิพามาลงบ่อหอยขมอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิเราไปชมคลิปกัน แม่สุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งไว้ให้แม่สุนำเนี่ยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ และแจ้งเตือนเวลาที่แม่สุได้ลงคลิปใหม่ๆให้รับชมกันค่ะไปจ้าไปงมหอยนำกัน เด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย เด้อมางมหอยกับแม่สุมื้อนี้แม่สุสิพามางมหอยส่งลูกค้าอีกเด้อค่ะเด้อ นะคะ โอ้ หอยขมแม่สุ เต็มอยู่เด้อค่ะเด้อเลย เด้อค่ะ มื้อนี้แม่สุพา จับหอยขมอีกรอบแล้วเด้อค่ะเด้อ มาจ้า มาจับหอยขมกับแม่สุค่ะ ขัด อันนี้บ่อที่มีดินเด้อค่ะเด้อ นี่บ่อที่แม่สุใส่ดินเด้อค่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ปาดใหญ่เลยพี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ เอามันอยู่บนเดียวนี่แล้วเนาะพี่น้องไม่ต้องไปเอา ทั่ว บ่อดอกค่ะ เอ้ย ค่ะ แม่สุสิขัดหน่วยหน่อยๆยังสีเพิ่นออกเด้อค่ะเด้อสิบ่เอา หน่อยๆเด้อค่ะเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเพิ่นออก หน่อยๆยังสีก็จะเอาเพิ่นไว้ขยายพันธุ์ต่อไปเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็บ่อหอย ขมพันธุ์เกษตรอีกแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ เนี่ยพี่น้องมีต้นใหญ่ๆ อันนี้บ่มีขี้ดิน แม่สุสิพาเอาแต่ บ่องเดียวๆนี่ละเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย่างดอก ย่างกระเหยียบ ลูกหน่อยๆเพิ่นเด้อค่ะเด้อเบิ่งแน่ ย่างแม่สุกระเหยียบ ตัวน้อยเพิ่นเด้อค่ะ เหยียบตัวน้อยๆ เต็มพี่น้องเอ้ยอยู่กับพื้น อยู่ในขี้ดิน บ่อดินกับบ่อที่บ่ใส่ดินกะ ใหญ่ความใหญ่ความขยาย พันธุ์ขยายตัวเร็วกะ บ่แตกต่างเด้อค่ะเด้อบ่ได้แตกต่างกันดอกพี่น้องเอ้ย นะคะ อยู่การบักพร้าว นี่แม่สูสิเอาใส่กันเอาการบักพร้าวลงใส่น้ำ ส่วนหลายกะสิเพิ่นสิอยู่น้ำ ดินเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อันนี้แม่สุบ่ได้เลี้ยงเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นมาตาม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมค่ะตอนน้อยๆแม่สุก็เลยเอาลงเบิงว่าเพิ่นสิเจริญเติบโตบ่ อันนี้พันธุ์เชอรี่สีทองนะคะ โอ้หน่วยใหญ่ดีค่ะพุ่นนะพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่เบิงเนี่ยเป็นอีหยังเบิงน้ำแม่สุเนี่ยเป็นอีหยังคือหน่วยงามแท้ล่ะ โอ้แม่สุสิบ่ได้ทดลองเลี้ยงอีกบ่ล่ะค่ะเนี่ย ถูกใจมากเลยตัวบักใหญ่เด้อค่ะอ้วนอ้วนพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นได้กินแหนแดงเพิ่นได้กินจอก ป๊าด เบิ่งเนี่ยค่ะ เพิ่นผัด บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีคู่หรือบ่เด้อค่ะเด้ออันนี้แม่สูเพิ่งเห็นนะคะ นี่เพิ่งเห็นว่าเพิ่นอยู่ในกับบ่อหอยขมของแม่สู โอ้งามนี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่สูสิทดลองเลี้ยงอีกเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูว่าเพิ่นสิ อยู่กับหอยขมได้บ่ หอยขมกับหอยเชอรี่ สิเลี้ยงอยู่ในบ่อเดียวกันได้บ่เด้อค่ะเด้ออ้าวแม่สูสิปล่อยลองเบิ่งค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่มีคู่เพิ่นสิไข่ เพิ่นสิแพร่พันธุ์ให้บ่แล้วค่ะเบิ่งแน่ อ้าวแม่สูสิลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอาให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ แม่สูสิปล่อยไว้นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยสิเอาเพิ่นปล่อยไว้ จับหอยขมเฮาก็ต่อค่ะ จับหอยขมกับแม่สูต่อเลยค่ะ สร้างรายได้ให้แม่สูอีกแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เด้อค่ะ บ่อนี่แม่สูก็จับขาย บ่อยแล้วเด้อค่ะ หลังจากที่แม่สูได้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงมา อันนี้แม่สูซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงปล่อยนี่ อยู่ประมาณ4 กิโลเด้อค่ะบ่อนี่ แต่ว่ากะ ตอนนี้แม่สูกะ จับขาย จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายแน่ แล้วก็ จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายได้หลายรอบแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ โอ้ยแม่สุว่าจันเหยียบ อ้อยหน่อยเตรียมอยู่ดอกค่ะ แม่สูเหยียบลงน้ำขี้ดินหูซึกว่าสิเหยียบลูกหอยแท้ๆล่ะนี่ พี่น้อง ผู้ใดอยาก ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลองเห็ดกับแม่สูเบิ่ง นี่กระบอกของแม่สุกะ บ่อ เท่ากันเบิดเด้อค่ะเด้อสามบ่อ สามบ่อค่ะ เดี๋ยวไว้มือ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแม่สูสิ มา อัปเดตให้เบิ่ง ว่าในสวนแม่สูมีหยังแหน่เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อเดี๋ยวแม่สูสิได้มาอัปเดตให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งน้ำค่ะ อันนี้แม่สูกะ ได้ทดลองเลี้ยงเด้อค่ะเด้อจากที่บ่เคยเลี้ยง จากบ่เคยได้เฮ็ด สวนได้เฮ็ดหยังนะคะเนาะ กลับมาอยู่บ้าน ก็ลองเฮ็ดสวนลองเลี้ยงหอย ทดลองทุกอย่างค่ะเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาดุก มือใหม่ทั้งนั้นเลยเด้อค่ะแม่สุก็ได้ งูงูปลาปลา แต่กะ แม่สุ ประสบความสำเร็จอยู่เด้อจ้าเด้อเบิ่งแหน่พี่น้องนี่แม่สุพางมนี่ นี่ คุณน่ะพี่น้องนี่ตะโตใหญ่ๆเด้อค่ะนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แม่สุพาเอาอยู่จุดเดียวเด้อค่ะนี่ แม่สุพากันพาเอาแต่อยู่ขอบๆนี่เด้อค่ะมานี่นะค่ะนี่ เดี๋ยวแม่สุสิเบิ่งอีกก่อน เพิ่นขยายได้หลายปันใดแล้ว ทดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองเบิ่ง ยามเฮา อยาก เป็นอาหารให้เฮาพร้อมเป็นรายได้เสริมให้เฮาพร้อมเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง เวลาแม่สุอยากกินต้มหอยแม่สุก็เอาในจับในบ่อแบบนี้เลยล่ะค่ะ เป็นอาหาร เราบ่ต้องได้ลำบากไปหางมในห้วยในหองในหนองในบึงเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้พันธุ์ แต่อันนี้บ่แม่นพันธุ์เกษตรเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นหอย ธรรมชาติบ้านของเฮาก็มีแก้มมากับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แน่นะคะแต่ว่าอันนี้กดหลายๆแบบนี้ เพิ่นสิเอิ้นหอยหวายเด้อค่ะเด้ออันนี้ธรรมชาติค่ะอันนี้หอยธรรมชาติแต่เพิ่นก็ติดมานำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะค่ะมันก็ต้องมีแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ อ้วนดีอยู่ค่ะ อ้วนดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้หอยธรรมชาติของเฮาเองเด้อค่ะ สายพันธุ์ธรรมชาติ หอยหวายอันนี้เพิ่นกะเพิ่นความใหญ่ความเติบโตของเพิ่นจะบ่ใหญ่ค่ะจะทำนี่อันนี้คือสุดใหญ่ของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ จะบ่ใหญ่คือจังหอยพันธุ์เกษตรหอยขมพันธุ์เกษตรของเฮา อันนี้ธรรมชาติค่ะอันนี้หอยธรรมชาติของเฮาเด้อค่ะอันนี้หอยหวายเพิ่นจะบ่ใหญ่ค่ะ ตัวซ้ำนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกแม่สุก็จะปล่อยไว้เด้อค่ะ พันพ่อพันแม่พันอีก พี่น้อง อันนี้แม่สุสิ บ่อยากย่างทั่วปันใดเด้อค่ะเด้อบ่อยากพาย่าง เพราะว่า หอยน้อยกระหลายเด้อค่ะเด้อนี่ตัวน้อยๆตัวซ้ำจังสี่เพิ่นกำลังความเจริญเติบโตของเพิ่นกำลังใหญ่ขึ้นแล้วค่ะอันนี้ลูกๆของเพิ่นล่ะค่ะเนี่ย นี่ลูกๆของเพิ่น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ๆแม่สุสิจับออกค่ะคัดออกเรื่อยๆเอาเนาะค่ะเนาะ พอได้ให้ตัวน้อยๆเพิ่นใหญ่ ค่ะ อันนี้ก็หอยหวายอีกค่ะ อันนี้ หอยตัวใหญ่ จังสี่แม่สุก็จะปล่อยไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ปล่อยไว้ก่อนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ต่อให้เพิ่นใหญ่ต่ออีกโอ้ยตรงนี้พี่น้อง นะคะ ตัวใหญ่ค่ะ นี่แม่สุขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะเด้อมื้อนี้แม่สุขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ มื้อนี้3 กิโลค่ะอันนี้ก็พอแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่สิส่งลูกค้า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิส่งลูกค้านี่ก็ พอแล้วเด้อจ้าเด้อนี่เด้อพอแล้ว3 กิโลค่ะ แต่อันนี้หอยเชอรี่สีทอง อันนี้ก็ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแม่สุสิให้เบิ่ง อันนี้แม่สุกับบ่ได้เลี้ยงอีหลีแล้วค่ะ หอยเชอรี่ แต่ว่า แม่สุเอาลงมาเบิ่งว่า เพิ่น ตัวใหญ่โอ้เพิ่นตัวใหญ่ดีค่ะเพิ่นจับบักหอย <laughs> เพิ่นจับบักหอยไว้ เบิ่งนะคะตัวใหญ่งามพร้อมเด้อค่ะ สวยค่ะ อันนี้เพิ่นบ่มีครูเด้อค่ะเด้อบ่เห็นครูคืออาจจะมีอยู่กับแม่สุกับบ่รู้เด้อค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นเพิ่น หลักไงตั้งแต่ยามใดบุนี่ค่ะพุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่พี่น้อง อันนี้แม่สุก็สิเอาปล่อยต่อเด้อค่ะเด้อ เอาเพิ่นไว้ในบ่อนี่แหละ แม่สุก็สิเอาไว้ในบ่อคือเก่าโอ้ยงามหลายพี่น้องอ้วนปึ๊กเลย ค่ะแม่สุเอาจากนี่แหละค่ะ มาทำนี่หนึ่งเด้อค่ะเด้อบักหอย3 กิโลค่ะ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่โอ้ ปล่อยเพิ่นไว้ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ลงเองเพิ่นดอก ให้เพิ่นอยู่ใน น้ำกันกับหอย จูบหอยขมเฮานี่ละเด้อพี่น้องเนาะ เบิ้งถ้าแม่สุ เดี๋ยวแม่สุสิทดลองเลี้ยงเบิ้งเด้อค่ะเด้อสิทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอีกในบ่อหอยขมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทียนึงเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แม่สุคัดพาพี่น้อง พาพี่พาน้องเขาคัดออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ นะคะนี่ตัวใหญ่ๆอีหลีพี่น้อง สะออนน้ำแม่สุเด้อ เดี๋ยวแม่ สำหรับคลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้แม่สุนำเด้อจ้า เดี๋ยวแม่สุสิเอาหอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปส่งลูกค้าก็เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ